มันสำปะหลังไทยยิ้มร่า เมื่อด่านชายแดนปิด จุดเริ่มต้น มรสุมราคาตกต่ำ ในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังของไทย ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ราคามันสำปะหลังตกต่ำ เป็นวลีที่ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกฤดูเก็บเกี่ยว สาเหตุหลักประการหนึ่ง คือการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกัมพูชา ผ่านด่านชายแดนหลายแห่งอย่างต่อเนื่อง มันสำปะหลังที่ทะลักเข้ามาในตลาดไทย ในปริมาณมากนี้ ถึงแม้จะมีทั้งที่ถูกกฎหมายและลักลอบนำเข้า ก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุปทานในประเทศ ทำให้ปริมาณมันสำปะหลังในตลาดสูงเกินความต้องการอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าราคาก็ถูกกดต่ำลง จนบางครั้งแทบจะไม่คุ้มทุนในการเพาะปลูกเลย การตัดสินใจครั้งสำคัญ ปิดด่านเพื่อปกป้องเกษตรกร ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของชาวไร่มันสำปะหลังไทย รัฐบาลจึงได้ตัดสินใจใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะการปิดจุดผ่านแดน เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชา อาจเป็นการปิดทั้งหมดหรือบางส่วนในหลายจังหวัดชายแดน การตัดสินใจนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือ ปกป้องเกษตรกรไทย และรักษาเสถียรภาพราคาในประเทศ ถือเป็นมาตรการสำคัญที่สร้างความหวังครั้งใหญ่ให้กับชาวไร่ ผลสะเทือนในทันที ราคากระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผลลัพธ์ของการปิดด่านปรากฏให้เห็นเกือบจะในทันที เมื่อปริมาณมันสำปะหลังจากกัมพูชา ซึ่งเป็นแหล่งอุปทานขนาดใหญ่ ถูกจำกัดหรือหยุดลง อุปทานในตลาดไทยจึงลดลงอย่างรวดเร็ว โรงงานแปรรูปและลานมันที่เคยพึ่งพามันสำปะหลังนำเข้า ก็ต้องหันกลับมาซื้อผลผลิตจากเกษตรกรไทยโดยตรง เพื่อป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิต ทำให้เกิดการแข่งขันในการรับซื้อผลผลิตในประเทศขึ้น ราคามันสำปะหลังสดและมันเส้นของไทยเริ่มขยับตัวสูงขึ้น จากที่เคยอยู่ระดับต่ำก็ปรับตัวขึ้นไปถึงระดับที่น่าพอใจสำหรับเกษตรกร มีรายงานราคามันสำปะหลังปรับตัวขึ้นไปถึง สองจุดสามศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมสำหรับมันสำปะหลังสดหรือสูงกว่านั้นตามคุณภาพและความชื้น รอยยิ้มกลับคืนสู่ไร่มัน เกษตรกรไทยหลายรายต่างแสดงความดีใจที่ลานมันกลับมาซื้อมันสำปะหลังของพวกเขาด้วยราคาที่ยุติธรรมมากขึ้น ทำให้พวกเขามีกำลังใจในการทำเกษตรต่อไป มุมมองสองด้าน ใครได้ ใครเสีย ในขณะที่ชาวไร่มันสำปะหลังไทยกำลังยิ้มได้จากราคาที่กระเตื้องขึ้น ผลกระทบนี้ได้ส่งแรงสะเทือนไปยังภาคส่วนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวไร่กัมพูชาได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุด เนื่องจากไทยเป็นตลาดส่งออกมันสำปะหลังที่สำคัญของพวกเขา การปิดด่านทำให้ราคารับซื้อมันสำปะหลังในกัมพูชาดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกษตรกรและพ่อค้าคนกลางในกัมพูชาประสบความเดือดร้อนอย่างหนัก และประเทศกัมพูชาสูญมูลค่าส่งออกมันสำปะหลังไปเป็นจำนวนมาก ภาคขนส่งและโรงงานแปรรูปไทยบางส่วน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า และแปรรูปมันสำปะหลังนำเข้า ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน บางกิจการขาดรายได้เกือบทั้งหมด เนื่องจากวัตถุดิบขาดแคลน ความท้าทายในระยะยาว แม้ราคาจะดีขึ้น แต่ความท้าทายก็ยังคงอยู่ รัฐบาลไทยต้องเข้มงวดกวดการการลักลอบนำเข้าอย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้องเร่งยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานมันสำปะหลังไทย ให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนในตลาดโลก เพื่อไม่ให้การพึ่งพามาตรการปิดด่าน เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น หากแต่ต้องเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรไทยในระยะยาว
หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม